สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Moon Star Tarot 911 นะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์เนาะ ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะคะ โอเค วันนี้เรามี random มาให้เล่นเนาะ ไม่มี pick a card นะคะ คลิปนี้นะ เป็น random มีแค่กองไพ่กองเดียวเท่านั้นนะคะ หัวข้อยังไม่มี แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพลังงานของคุณว่าวันนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงแล้ว เราค่อยไปดูเนื้อเรื่องของเรื่องราวของไพ่แล้วค่อยมา ตั้งหัวข้อกันอีกทีนึงเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาขอดูธาตุราศีของคุณก่อนเนาะ เราขอเปิดดูธาตุราศีของคุณก่อนนะคะ ธาตุราศีแล้วก็ตัวตนของคุณเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะดูช่วงนี้นะคะ ก็เลื่อนผ่านช่วงนี้ไปได้เลย เข้าไปดูเนื้อเรื่องกันได้นะคะ ถ้าเนื้อเรื่องตรงก็แสดงว่าเป็นพลังงานของคุณเนาะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าธาตุไม่ตรงเรื่องราวก็ไม่ตรงก็แสดงว่าคลิปนี้ไม่น่าจะใช่คลิปของคุณเนาะ เรามีคลิปอีกหลายๆคลิปเลยนะคะ มีอีกหลายหัวข้อเลยที่เราทำมาหลาย EP แล้วนะคะ ลองไปเลือก EP ที่ตรงใจคุณเนาะ โอเค การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้ามันไม่ตรงก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ขอให้เก็บไปแต่พลังงานดีๆเนาะ โอเค มาดูธาตุราศีของคุณนะคะ Two of Cups เนาะ อันนี้Ace of Coin แล้วก็ Seven of Cups คุณอาจจะเกิดในธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ อันนี้ Ace of Coin เนาะ ธาตุดิน พฤษภมังกรกันนะคะ คุณเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่จิตใจดีเนาะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบเห็นคนอื่นมีความสุข ชอบที่จะมอบความสุขให้กับคนอื่น ชอบที่จะมอบความรักให้คนอื่น ไม่ใช่ว่าเป็นความรักแบบชู้สาวในเชิงชู้สาวนะคะ เป็นความรักที่เหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้คนอื่น จิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อบอ้อมอารีนะคะ ชอบที่จะมอบแต่สิ่งดีๆให้คนอื่นอยู่เสมอ ชอบที่จะเห็นคนอื่นมีความสุข เนาะ บางคนอาจจะเป็น ด้วยบุคลิกอะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ น่ารักสดใส ยิ้มแย้มนะคะ ใครเห็นเขาก็แบบ อยากเข้ามาคุยด้วย อย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะ แล้วก็เป็นคนที่ มักจะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะคือมองหาความมั่นคงในชีวิตให้ตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นในชีวิตนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ช่างเลือกพอสมควร มันเป็นธรรมดาเนาะของคนที่แบบ ที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตอะคือจะมองหาแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง อะไรที่คุณคิดว่า มันไร้สาระอะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตของคุณอะคือคุณไม่เอา ค่อนข้างเลือก นะคะ เป็นคนที่ช่างเลือกแหละ ช่างเลือกในสิ่งคือต้องเลือกในสิ่งที่ดีอะเป็นคนที่มีความฝัน มีความปรารถนาหลายๆอย่างในชีวิตด้วยเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือต้องมีความมั่นคงในชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่ง ความมั่นคงในชีวิตนี่หมายถึงเรื่องของฐานะนะคะ ฐานะทางการเงินนี่คือเป็นอันดับหนึ่งเลย ที่คุณใฝ่ฝันที่คุณอยากมี คุณอยากเป็นแบบนั้น ประมาณนี้ อันนี้ใช่ตัวคุณหรือเปล่าเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูพลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณช่วงนี้เป็นยังไง พลังงาน หนึ่งใบเท่านั้น คุณอาจจะเกิดในราศีพิจิกนะคะ เมื่อกี้ก็ธาตุน้ำขึ้นเนาะ มีนกรกฎพิจิกนะ ช่วงนี้เป็นช่วง transformation เป็นช่วงการของการเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกในชีวิตของคุณ ชีวิตทางเป็นการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกนะคะ แล้วก็อารมณ์ เหมือนคุณเปลี่ยนผ่านมาจากดักแด้แล้ว กลายเป็นผีเสื้อที่พร้อมจะโบยบินออกไปสู่โลกกว้างประมาณอย่างนี้เลย บางคนอาจจะ เปลี่ยนตัวเองพร้อมที่จะเติบโตอ่ะ พร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเปิดใจทำอะไรบางอย่างแหละ จากจุดเดิมๆที่เคยเป็นอยู่อาจจะแบบ มันไม่มีอะไรเติบโตอ่ะ มันไม่มีอะไรคืบหน้า มันไม่มีอะไรก้าวหน้า คุณเลยพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง เปิดโลกทัศน์ของตัวเองใหม่ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ ที่ยังไม่เคยทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ความรู้สึก เนาะ บางคนอาจจะมีการพัฒนาตัวเอง อยากพัฒนาตัวเองให้ โตมากกว่านี้ พัฒนาความรู้ของตัวเองให้มากกว่านี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เราไปดูเนื้อเรื่องกันเลย นั่นคือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะไป เข้าคอร์สเรียนอะไรก็ได้ เข้าคอร์สสั้นๆ พัฒนาความรู้ของตัวเอง อย่างนี้ก็ได้เนาะ Knight of Scoop Knight of Coin Nine of Cup นะคะ อันนี้นะ Nine of Cup อันนี้ Seven of Wands อันนี้เป็น Four of Cup The Hermit Seven of Spokes Seven of Cup อันนี้คือตัวคุณ แล้วก็ Ace of Coin อันนี้ก็คือตัวคุณที่ขึ้นมาเมื่อกี้ อันนี้ Six of Wands Ace of Wands แล้วก็ Five of Coin นะคะ Strength ไพ่ใต้สำรับเป็น Strength นะคะ อย่างที่พลังงานของคุณขึ้นมาเมื่อกี้ว่ามันเป็นช่วงของการพัฒนา มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของคุณเนาะ ตอนนี้ เหมือนคุณพยายามทำอะไรสักอย่าง พยายามออกมาจากสิ่งเดิมๆอะ Four of Cup อะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่อะคือมันไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเอง มีความสุขอยู่กับสิ่งรอบข้างอะ Nine of Cup อะนะ เรื่องความรัก คุณแบบ รักตัวเอง คุณเป็นคนที่รักตัวเอง ถึงได้บอกว่าคุณเป็นคนที่หาแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง เพราะว่าคุณรักตัวเอง แล้วสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นเส้นทางที่คุณ เจอแล้วอะ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่คุณ มันเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณแบบนี้ก็ได้ เหมือนคุณทำอะไรอยู่แบบเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ เบื่อหน่าย เบื่อหน่าย กับสิ่งที่คุณทำอยู่อะ แต่จริงๆแล้วคุณก็มีความสุขอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นนะ แต่เหมือนกับ โอ๊ย มันทำแบบเนี้ยซ้ำๆเดิมๆมานานแล้วอะ วนทำอยู่แบบเนี้ย คือคุณต้องการหาสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง เหมือนคุณค้นพบคุณเจอแล้ว กับเส้นทางใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่คุณพร้อมที่จะพัฒนา มันจะเป็นความมั่นคงให้กับชีวิตคุณที่คุณแบบ เฮ้ย คุณปรารถนาที่อยากจะได้เป็นน่ะ แล้วตอนนี้คือแบบ เฮ้ยเจอแล้วอะ แล้วคนบางคนบางพลังงานได้เริ่มต้นทำแล้วนะคะ แล้วมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆมันขึ้นมา Six of Wands แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นมา2ใบติดกันเลย จากสิ่งที่คุณ เหมือนมันไม่ได้มาเติมเต็มอะไรให้ชีวิตของคุณเหมือนมันคุณยังไม่ได้เจอทางที่ใช่ของคุณจริงๆอะก่อนหน้านี้มันก็เลยมีความรู้สึก เบื่อจังเลย ทำอยู่แต่แบบเนี้ยมานานแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าไม่มีอะไร ที่แบบดีกว่านี้ที่มันตื่นเต้นกว่านี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณได้เจอทางที่ใช่ของคุณแล้วอะคือคุณลงมือทำแล้วแล้วมันคือแบบอุ๊ยคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มันก็จะเป็นความมั่นคงในชีวิตของคุณจริงๆเราว่าบางพลังงานเจอแล้วนะคะทางที่ใช่ของคุณนะ แล้วมันเป็นอะไรที่ คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นน่ะสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้มา จากการ พัฒนาของคุณเอง แต่ว่ามันจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะมันจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะการเรียนรู้อะไรก็ตามค่ะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ตามมันจะต้องใช้ความอดทนพอสมควรคุณจะข้ามผ่านก้าวผ่านช่วงเวลานั้นไปได้คุณจะสามารถพัฒนา skill ของคุณได้Six of Wands ขึ้นกับ Ace of Wands ขึ้นมันเป็นอะไรที่คุณจะประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วดูสิ Ace of Coin Six of Wands Ace of แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นอ่ะ3ใบเรียงกันเลยอ่ะ มาดูต่อนะ อันนี้เป็น Six of Coin นะคะ The Hierophant King of Cup Queen of Cup โอ้ แล้วก็ Ten of Wands อันนี้ Seven of Swords Ten of Coin King of Coin อันนี้ Judgment อันนี้เป็นTen of Swords ใต้สำรับเป็นอะไรคะ The Moon เพราะว่านะคะ จะมีคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่คู่ขึ้นมา King of Cup กับ Queen of Cup อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ที่เข้ามาช่วย ที่เข้ามาเขาเรียกว่าอะไร มา support คุณอะอะไรที่มันเคย ที่ไม่เคยรู้อะเหมือนความจริงมันจะเปิดเผยความจริงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แหละ ความจริงมันจะเปิดเผย แล้วทุกอย่างคือมันจะจบลงด้วยดี ไม่ใช่ว่าคู่ของคุณจะจบลงนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขาอะจะมาช่วย support คุณในสิ่งที่คุณต้องการอะในสิ่งที่คุณยังไม่รู้อะเขาว่าเป็น Hierophant เขาเป็นคนที่แนะนำเขาอาจจะเป็นผู้รู้นะคะ ผู้รู้ในสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่ ในสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำอยู่ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้แต่ว่าคุณยังรู้ไม่หมดอะคุณยังไม่เชี่ยวชาญอะแต่คนคนนี้เขามีความเชี่ยวชาญ เขาจะมาให้ความช่วยเหลือคุณ เขาจะมาให้ความรู้คุณจากสิ่งที่คุณไม่รู้คุณก็จะได้ความรู้จากเขาแล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปนะคะเรามีความรู้สึกแบบนี้นะ คนคนนี้ Ten of Coin แล้วก็เป็น King of Coin ด้วย เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรู้สึกในความคิดนะคะ คนนี้นะคะ ที่เขาจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเข้ามา support คุณอะเป็นคนที่สามารถ support คุณได้ทางด้านการเงินด้วย เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ไอ้เรื่องใด ๆ ก็แล้วแต่ที่ก่อนหน้านี้ที่มันไม่ลงตัว ที่มันไม่ชัดเจนที่มันยังคลุมเครืออยู่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามถ้าเป็นพลังงานของคุณที่เราเปิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเปลี่ยนแปลงความรู้สึกอะไรของคุณนะคะ มันจะไอะไรที่คุณไม่เคยรู้ อะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ เขาคนนี้ก็จะมาช่วยเหลือ support คุณมาให้ความรู้คำแนะนำกับคุณ จนแบบทุกอย่างมัน flow คราวนี้คุณจะได้รู้แล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่คุณจะทำอ่ะถ้าจะทำให้มันสำเร็จมันจะต้องทำแบบไหน อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะอะไรที่มันเคยคลุมเครืออยู่ อะไรที่คุณติดใจข้องใจสงสัยอะไรอยู่ ที่คุณไม่เคยรู้อะความจริงทุกอย่างมันจะเปิดเผย แต่มันไม่ใช่จะเปิดเผยแล้วทำให้คุณสองคนจบนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ลงตัว คุณจะหมดข้อสงสัย คุณจะหมดคำถาม จริงๆอะเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่มาจะเกื้อหนุนจุนเจือกัน มาคอย support กัน ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะ แล้วดูว่าจะมีอะไรต่อ แล้วยังไงต่อคะ Queen of Coin เป็นไงล่ะ มีทั้ง Queen of Coin King of Coin Eight of Coin Five of Coin อันนี้ Four of Coin ค่ะ โทษที Two of Cup อันนี้คือตัวคุณ King of Wands พลิกออกมาอ่ะ The Fool ค่ะ แล้วก็ Nine of Wands ยังไงต่อ Three of Cup Two of Coin อันนี้ Ten of Cup ใต้สำรับเป็น The Wheel of Fortune โอเค จะจบละ <laughs> จะจบละค่ะ สรุปว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้นะ คุณจะได้มันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักก็ตามนะคะ คนคนนี้ที่เราบอกว่าเขาเป็น Hierophant อะ คนคนนี้นะคะ เขาจะคอยมาช่วย support คุณ คือเขาเป็นคู่ของคุณแหละ เขาจะมาช่วยเหลือคุณทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องงานด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความแน่วแน่นะคะ คนคนนี้นะ King of Wands นะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย เป็นคู่ของคุณ Two of Cups นะคะ แล้วก็ คือเขาเป็นคนที่ถ้าอยู่กับคุณแล้วอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่มีอะไรขาดอ่ะ เขาจะมาเติมเต็มชีวิตให้คุณ เขาจะมาทำให้ชีวิตของคุณอะแฮปปี้ มีความสุข จะมาช่วยเหลือจุนเจือ มาช่วยกัน เขาเรียกว่าอะไร มาช่วยกันทำมาหากิน เขาเป็นคนที่ขยันทุ่มเทนะคะ ขยันหาเงินทุ่มเท ตัวคุณเองด้วย เพราะคุณก็ต้องการความมั่นคงในชีวิต ความเป็นปึกแผ่นในชีวิตของคุณเหมือนกัน และคนคนนี้แหละ ที่เขาจะเข้ามาช่วยทำให้ฝันของคุณเป็นจริง ชีวิตคุณจะแบบเป็น The Fool อะ ชีวิตของคุณจะเป็นอิสระจากทุกอย่าง จะเป็นอิสระทางการเงิน จะเป็นอิสระทางความคิด คุณมีอิสระที่คุณจะทำอะไรก็ได้ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ ไม่ถูกจำกัดความคิดอะค่ะ ไม่ถูกจำกัดว่าคุณจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ คือคุณมีอิสระในตัวของคุณเองมากเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตาม แต่คุณเป็นคนที่มีความพยายามอยู่แล้ว แล้วยิ่งได้คนคนนี้เข้ามาช่วยเหลือคุณน่ะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ มีความสุข ที่ได้ทำแบบนี้ มันเป็นโชคชะตาเนาะ มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องมาเจอแบบนี้ ที่คุณจะต้องเหมือนกับยอมทิ้งอะไรไปบางอย่างเพื่อบางอย่าง เพื่อทำบางอย่างที่ดีกว่า ประมาณแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของในเรื่องในแง่ของความรักนะคะ คนที่บอกว่าเป็นคู่ของคุณเนี่ยแหละ เป็นโชคชะตาที่คุณกับเขาจะต้องได้มาเจอกัน แล้วเขาจะเป็นคนที่จะมาเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณ มันเป็นความรักความอบอุ่นแบบเต็ม10เลยนะคะ ที่เขาจะมามอบให้คุณน่ะ คุณสองคนจะเข้ากันได้ดีนะ ทีนี้เราจะมาดูสรุปเนาะ เราจะมาดูสรุป เราจะมาดูสรุป Knight of Cups Knight of Wands อันนี้เป็น Nine of Coin Ace of Cups แล้วเราจะเปิด5ใบอันเนี้ย Temperance แล้วก็ใต้สำรับเป็น King of Swords จะบอกว่า จะมีคนที่รักและหวังดีนั่นแหละค่ะ มาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นทำอะไรดีๆว่าคุณมี passion ทำในสิ่งนี้อยู่ จะทำให้การงานการเงินของคุณน่ะ มั่นคงนะคะ คุณจะมีเงินเก็บเยอะขึ้นแหละ Nine of Coin เนี่ยนะคะNine of Scoop Nine of Coin เนี่ย Ace of Cup อ่ะ มันเป็นอะไรที่คุณจะได้รับความรักความเมตตา จากคนที่เป็นมิตรที่ดีกับคุณนะคะ อาจจะแบบได้คนที่มาร่วมงานกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มาช่วยเหลือคุณด้วย แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คือไปกันได้ดีอ่ะ King of Swords นี่คือ คุณจะได้คนที่เด็ดขาดนะคะ จริงจัง เป็นอะไรที่เชื่อถือได้นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอะแล้วถ้าตีเป็นเรื่องของความรักอะจะเป็นคนที่มามอบความรักให้คุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่มีความเด็ดขาดนี่แหละค่ะ จริงจัง แล้วก็มาให้ความชัดเจนอะเขาเป็นคนที่ไว้ใจเชื่อถือได้แน่นอน ทีนี้เรามาดู The Moon เนาะ เรามาดู The Moon นะคะ เอาออกมาละ 3-4 ใบอ่ะ เอาเลย ไหนๆก็จะออกมาแล้วเนาะ เด้งออกมาเอง เขาบอกว่าให้ action นะคะ ให้ลงมือทำ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่คุณทำอยู่ ให้มีความเชื่อมั่นศรัทธา อะไรที่มันคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ยาก อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ อะไรที่คุณไม่ได้คาดหวังไว้ คุณอาจจะได้สิ่งนั้นมานะคะ อะไรก็ตามที่คุณคิดหวังไว้ แล้วอย่างพลังงานของคุณที่ขึ้นมาเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงความรู้สึกอารมณ์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรก็ตาม คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามในความรู้สึกของคุณ คิดจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ตาม ให้ลงมือทำ อย่าแค่คิดเฉยๆ ให้ลงมือทำนะคะ แล้วก็ตั้งใจโฟกัสทำให้มันจริงจัง เชื่อในตัวคุณเองด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ย การพัฒนาของคุณครั้งเนี้ย พัฒนาความรู้สึกของคุณครั้งเนี้ย คือคุณโตขึ้นแล้วอะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่คุณคิดว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิดก็ได้นะคะ ทีนี้ไปดูอลิสอีกสำรับเนาะ อลิสว่าอย่างไรขอแค่2ใบ Inspiration คุณมี passion ทำอะไรอ่ะ คุณมีแรงบันดาลใจทำอะไรนะคะ เหมือนกันเลย อลิสก็บอกว่าให้ wake up ให้ตื่นได้แล้ว อย่าได้แต่คิด อย่าได้แต่ฝัน ให้ลงมือทำ ลุกมาจากความฝันได้แล้วช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยมันเป็นเวลาของคุณแล้ว อะไรที่คุณคิดไว้ ฝันไว้ ให้ลงมือทำให้มันเป็นความจริง มันเป็นเวลาของคุณแล้วตอนนี้ที่คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่คุณฝันในสิ่งที่คุณคิด แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ คุณอาจจะได้รับอะไรมาที่มันไม่ได้คาดคิด มันอาจจะเกินกว่าฝันที่คุณคิดไว้ก็ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พลังงานในวันนี้ของคุณเนาะ การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ความรู้สึกของคุณ การเปลี่ยนผ่านการเติบโตของความรู้สึกและความคิดอารมณ์ของคุณ สิ่งไหนที่คุณคิดที่จะทำอยู่นะคะ สิ่งไหนที่คุณอยากจะเริ่มต้นทำให้ลงมือทำเลยนะคะ จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ โชคชะตาได้นำพาคุณให้มาเจอเขา โชคชะตานำพาให้คุณได้มีชีวิตแบบนี้ที่คุณจะต้องได้เจอ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง ที่เข้ามาในชีวิตนะคะ แต่คุณมันจะผ่านไปได้ด้วยความพยายาม แล้วก็ความตั้งใจจริงของคุณ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะข้ามผ่านมันไปไม่ได้ มีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ คุณไม่ได้เดินไปคนเดียว คุณจะไม่อ้างว้างอยู่คนเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะบอกว่าชีวิตก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แต่คุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่านั้นอีก คุณจะได้ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นในชีวิตอย่างที่คุณต้องการ บางทีอาจจะเกินคาดกว่าที่คุณคิดไว้ก็ได้ ยังไงก็ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ได้รับความรักดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจทำในทุกๆเรื่องนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot 911 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ